ครับสวัสดีนะครับ ทุกเช้าที่ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเสร็จนะครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องของ ข้อคิดนะครับของแต่ละวันกันนะครับสำหรับข้อคิดของวันนี้เป็นข้อคิดของการทำงานนะครับนะการรักงาน การงานที่เราต้องทำทุกวัน ไม่ว่าคุณทำงานอะไรก็ตามนะครับ งานที่คุณทำมันเป็นความรับผิดชอบที่คุณต้องทำต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าคุณทำกิจการเอง คุณทำงานประจำคุณทำงานลูกจ้างข้าราชการต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่เป็นงานที่เราต้องรักงานนะครับ เราต้องรักในงานที่เราทำเหมือนกับคำกลอนคำหนึ่งบอกว่า ฉันรักงานรักจริงยิ่งชีวิต ถูกหรือผิดขอแต่ทำให้ท่วนทั่ว ถ้าทำผิดถือเป็นครูอยู่กับตัว ดีหรือชั่วขอแต่ได้ให้ทำงานครับ คือ ชีวิตคนต้องทำงานนะครับ เพราะว่างานคือเงินนะเงินเอาเงินมาทำอะไรครับ เอาเงินมาใช้จ่ายในปัจจัยสี่พื้นฐานนะกินอยู่ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะ ทุกอย่างนี้เป็นพื้นฐาน สร้างบ้านสร้างรถ สร้างครอบครัว สร้างอนาคต นี่ก็คือเงินนะเอามาสร้างนะหรือเก็บไว้ใช้ยามบั้นปลายของชีวิตนะครับ นี่คือเงินเงินก็ได้มาจากการทำงาน การที่เราจะทำงานได้ เราต้องมีจิตใจ เราต้องมีความแข็งแรง เราต้องมีสุขภาพที่ดี เราต้องหมั่นดูแล ทัศนคติของเรานะเพราะถ้าเกิดเราดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจ ดูแลทัศนคติมุมมอง และเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดระยะเวลาเนี่ยมันทำให้งานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราทำงานได้ดีนะ มีประสิทธิภาพขึ้นแน่นอนถ้าเราทำงานประจำงานจ้างเจ้านายหรือว่าเจ้าของก็จะเห็นความตั้งใจความมุ่งมั่นหรือการพัฒนาตัวเองของเราเขาก็เลื่อนตำแหน่งให้เรา ปรับเงินเดือนให้เรา แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ แน่นอนเมื่อเราทำงานเราพัฒนาเราดูคู่แข่งขันเป็นยังไงเราเรียนรู้ ก็ทำให้ธุรกิจของเรานั้นก้าวหน้าขึ้นขายได้มากขึ้นนะครับ หรือเจริญเติบโตมากขึ้น ขยายสาขาได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นนะเราจำเป็นจะต้องหนึ่งมีความขยันนะครับ นะขยันมากๆ เราต้องขยันนะครับนะสองเราต้องอดทนนะครับ อดทน 3เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้เราสามารถเรียนรู้ตรงไหนก็ได้นะครับ เข้าไปใน YouTube เข้าไปในแพลตฟอร์มต่างๆ เราสามารถหาความรู้ได้อยู่ที่ปลายนิ้วของเราเลยทีเดียวละครับ นั้นจงขยัน ทำตาม